สวัสดียามเช้าจ้าพี่น้อง มื้อนี้สาวสุมาพ้อเห็ดอยู่สวนอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องจ้า มีทั้งดอกตูมดอกบานพี่น้องเบิ่งนี่ เห็ดปลวกเด้อจ้า เห็ดปลวกเบิ่งนี่ดอก กำลังเอาเตาะแอะแตะพี่น้อง หลายโพดจ้า นี่ทั้งพี้อีกก็ออกนี่ พู้น อยู่ข้างไหก็มีพี่น้อง อุ้ย กำลังออกนี่หลายโพดจ้า มาจ้า เดี๋ยวสาวสุสิพาทุกคนมาเก็บกันเลยจ้า มาเก็บเห็ดกันค่ะ อันนี้บ่าวตี๋เพิ่นเหยียบ โอ้ย เนาะ เป็นดอกนี้พี่น้อง อันนี้อะไรอ่ะ ดอกใหญ่ เป็นตาแซ่บบ่ล่ะพี่น้อง โอ้โห สวยจังเลย นี่บ่มีแนวใส่ดอกพี่น้อง เอาใบตองมาใส่ มาจ้า มาทางนี้อีกจ้า ตุ้ม หนึ่งดอก สองดอก สามดอกน้อย สี่ดอก โอ้ ตรงนี้สี่ดอก นี่ บานแล้วเนี่ย สิดึงแฮงก็บ่ได้เด้ มันสิขาดเบิด นี่ โอ้ สุดยอด โอ้ย ดอกเนี่ย จ้า ดอกเห็ดของเรา พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาไหออกก่อนเนาะจ้ะ เฮ้ย เฮ้ย ป๊าด เห็ดอยู่ในไหพี่น้อง เบิด ขายาวเฟื่อยเลย ป๊าด คือไปอยู่ในไหแล้วบัดนี้ เอา มันคือเกิดได้ โอ้ย พี่น้องเบิ่งขายาวมากเลยอะ ปัดโธ่ ปัดโธ่ โอ้ย คัก พี่น้องเบิ่งขายาวอยู่ในไหแม่นี่ สาวสุละงึดหลาย ไปเกิดในไหเสยเลย ขายาวๆ สวยๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวนางแบบเฮาไว้เก็บทีหลัง <laughs> เห็ดนางแบบนะคะ เอ้า เห็ดแฝด ขาเดียวแต่มีสองดอก <laughs> ขายาวมาก ดู ขาด อึบ โน่น ขาดหมด นี่พี่น้อง ดอกเห็ดของเรานะคะ มา จะพาทุกคนมาเก็บเห็ดนางแบบ สามดอกคนเดียวนี่ ป๊าด แล้วขาข้างบนมันยาวขนาดนี้ ข้างล่างมันจะยาวขนาดไหนเนี่ย
มันไม่ยาวหรอก
โอ้ พี่น้องเบิ่ง <laughs> ขายาวมากเลย เอาไว้ตรงนี้ก่อน นี่ โอ้ สามดอกพี่น้อง เด้อ นี่ เป็นยังไง เหมือนเห็ดเข็มเลยอะ <laughs> สวยๆ เลย เห็ดขานางแบบ นี่อีกดอกหนึ่ง ตรงนี้ ฝูงนี้จะเป็นดอกนี้ ดอกสุดท้าย อุ๊ย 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 เสียงมันหักเลยอะ โอ้ย
เก็บยาก
พ้ออีกแล้วจ้าพี่น้อง อยู่ข้างกอกล้วยนี่ล่ะ สาวสุบ่ต้องไปหาเห็ดไกลเด้อพี่น้อง อยู่แต่ข้างๆ สวนบ้านเจ้าของนี่ล่ะจ้ะ บ่ต้องออกไปหาคือคนอื่นเขาเนาะจ้ะ บ้านสาวสุอุดมสมบูรณ์มากๆ มาเก็บกันเลยจ้า ป๊าด เกิดอยู่ข้างใต้กกบักต้นบักพร้าวนี่ล่ะ อุ้ย นี่ แบบนี้มันจะเอายากหน่อยอะ ติดกอกล้วย ติดรากกล้วย โอ้ย ติดราก เอาได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นล่ะ นี่ รากกล้วย รากกล้วย ชึบ นี่ สามสี่ดอกเด้อหม่องนี่ กำลังเอาเตาะ นี่จ้า หม่องนี้อีกจ้านี่ นี่ อึ๊บ โอ้ย ติดรากกล้วยอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้เอาเห็ดได้ดีๆ เนี่ย
ขุดกอกล้วยออก
ฮะ อยู่ติ ขุดกอกล้วยเพื่อที่จะเอาเห็ด ข้างล่างมีแต่รากกล้วยเลยอะ นี่สองดอก โอ้ย ติดรากอะ ตายแล้ว อึ๊บ นี่ ได้ซ้ำนี่ล่ะ ติดรากกล้วย ขูดขาก่อน อึ๊บ ขามันงามโพด ขูดออกจักหน่อย งามบ่ล่ะจ้ะ อึ๊บ นี่อีกสองดอกพี่น้อง อึ๊บ นี่ ชึบ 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 อึ๊บ นี่ หนึ่ง สองจ้า หม่องนี่สองดอก มีอีกบ่ นี่อีกฝูงหนึ่งพี่น้อง เอาดอกน้อยนี่ก่อน ติดรากกล้วย เบื่อเด้ ส่ำนี้ล่ะ โอ้ย คือสิบ่ได้ขายาว ยาวอยู่เด้ นี่ โอ้ย ข่อยมาเบื่อรากกล้วยแท้ โอ้ย เบิ่งขานี่ มันติดรากกล้วยแล้วมันงอกไม่ได้ นี่สี่ห้าดอกหม่องนี่ นี่ อีกฝูงหนึ่งค่ะ เฒ่า ทรงสิเฒ่าเลยล่ะหม่องนี้ อู้ มันเปื่อยแล้วตัวนี้ เปื่อยแล้วล่ะพี่น้อง นี่ก็พุ่น 10 กว่าดอกอยู่ดอกจ้ะ โอ้ พี่น้องเบิ่งมาเกิดอยู่เดิ่นนี่ <laughs> เห็ดโคนบ้านสาวสุเกิดอยู่เดิ่นเด้อจ้า เดิ่นโล่งๆ เลยนี่ โอ้ ขี้ดินเหนียว คันบ่เก็บมื้อนี่เฒ่าถิ่มแท้ๆ นะ มันดินปลวกหรือมันดินเหนียวเนี่ย
ดินปลวกมันอยู่ข้างล่างไง เอาดินมาเททับ
อู้ เปื่อย อู้ ขาแม่ตุ๊ปุ๊ สองดอก โอ้ บ้านสาวสุอุดมสมบูรณ์มากๆ เลยเด้อ บ่ต้องไปหาเห็ดไกลดอก นี่ เหนียว สองดอก เหนียว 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 โอ้ หัวหลุด <laughs> โอ้ หัวหลุดอะ นี่ นี่อีก โอ้โห สามดอกมึงเนี่ย โอ้ย ดินมันเหนียวมาก มันก็เลยแบบโผล่ไม่ได้อะ นี่สามดอกจ้า นี่ ดูเบิ่งอันนี้ อยู่อุตุอยู่นี่ โอ้ย โอ้ ขายาวมาก ดู บ่ได้ โอ้ ดินมันแข็งอะ ติดรากอะไรก็ไม่รู้ มีดอก นี่จ้ะ จ้าพี่น้อง นี่ก็คือเห็ดที่สาวสุได้เนาะจ้า นี่ก็จะเก็บรอบๆ บ้านของสาวสุเองนี่แหละค่ะ บ่ได้ไปหาไกลเนาะจ้า เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวสุต้องขอลาทุกคนไปก่อนเนาะจ้า เอาไว้พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ